จิตรกรรมฝาผนังตอนใหญ่ ฉากวัง เขาพระสุเมรุ เทวดา ลักษณะสำคัญ หนึ่ง ใช้สีแดงดำเป็นพื้นหลัง สอง มีเขาพระสุเมรุ เส้นซิกแซก ภาพวัง และเทวดาลอยฟ้า สาม เล่าต่อเนื่องแบบแคนซินิเวนีเรทีฟ สี่ รายละเอียดแน่นแบบช่างหลวง
ตู้รดน้ำลายพระธรรม ความสำคัญ รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีการสร้างตู้พระธรรมลายรดน้ำ เพื่อเป็นตัวแทนของการไปแสวงบุญที่ศรีลังกา และฟื้นฟูศาสนาพุทธครั้งแรกและครั้งที่สาม จิตรกรรมฝาผนังพระที่นั่งพุทไธสวรรย์ ความสำคัญ เป็นจิตรกรรมไทยที่มีคุณค่าทางความงามมาก
จิตรกรรมพระพุทธรูปสีขาวในซุ้มเรือนแก้ว เป็นงานภายในวัดรัตนโกสินทร์ตอนต้น ความสำคัญ เป็นตัวอย่างของจิตรกรรมหลวงที่ยังสมบูรณ์ แสดงรสนิยมศิลป์ในราชสำนักรัตนโกสินทร์ตอนต้น
จิตรกรรมฝาผนังวัดดุสิตดาราม ความสำคัญ เป็นจิตรกรรมที่เขียนเกี่ยวกับพุทธประวัติ
จิตรกรรมพระพุทธเจ้าประทับบนบัลลังก์ ลักษณะสำคัญ พระพุทธเจ้าประทับในซุ้มเรือนแก้ว เส้นขาวซิกแซก พระสงฆ์นั่งเรียงเป็นตอนๆ ภาพที่ใช้โทนแดง ทอง ดำ ตามแบบโบราณ
จิตรกรรมฝาผนังเรื่องรามเกียรติ์ ความสำคัญ เป็นภาพวาดบนฝาผนังเกี่ยวกับเรื่องราววรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์
วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร ต่อมาได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์ และสร้างเสริมองค์พระปรางค์ในสมัยรัชกาลที่สอง และสร้างสำเร็จในสมัยรัชกาลที่สามและสี่
วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว ความสำคัญของวัดพระแก้ว เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร วัดพระแก้ว เป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธีสำคัญของราชวงศ์ไทย วัดราชนัดดารามวรวิหาร ลักษณะสำคัญ เป็นวัดที่มีโลหะปราสาทแห่งเดียวในประเทศไทย และเป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งของโลก วัดสุทัศนเทพวรารามราชวรมหาวิหาร ลักษณะสำคัญ เป็นวัดประจำรัชกาลที่แปด พระบรมมหาราชวัง ความสำคัญ เป็นศูนย์กลางราชสำนักไทยในอดีต และเป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธีสำคัญ
สำคัญ เป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่ง เป็นแหล่งจารึกความรู้แผนไทย และมรดกศิลป์ใหญ่ของชาติ
ษณะสำคัญ เป็นรูปปั้นทองคำที่มีความวิจิตรงดงาม สวมเครื่องแบบทรงกษัตริย์หรือเทวรูป จุดเด่น ความประณีตของลวดลายและการตกแต่งด้วยทองคำ ยักษ์วัดโพธิ์ รูปปั้นยักษ์ทวารบาลที่ซุ้มประตูทางเข้า ความสำคัญ เป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรี เปรียบเสมือนเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทย และเป็นแหล่งกำเนิดการนวดแผนไทย พระพุทธรูปในภาพคือ พระพุทธตรีโลกเชษฐ์ ลักษณะสำคัญ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย จุดเด่น เป็นพระประธานภายในอุโบสถของวัดสุทัศน์ ซึ่งพระอุโบสถนี้จัดว่าเป็นพระอุโบสถที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
พระพุทธมหาโลกาภินันทปฏิมากร ลักษณะสำคัญ เป็นพระพุทธรูปประธานภายในอุโบสถของวัดเฉลิมพระเกียรติ เป็นตัวอย่างของพระพุทธรูปที่สร้างโดยพระราชประสงค์ และผ่านการหล่อโดยโรงหล่อหลวง แสดงถึงฝีมือช่างในราชสำนัก และมาตรฐานงานพุทธศิลป์ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น รูปปั้นครุฑยุดนาค ที่ประดับอยู่โดยรอบฐานพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว นั่นเป็นงานสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ซึ่งเป็นช่วงที่สร้างวัดพระแก้ว พร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ควายพลสิงห์ ที่ตั้ง วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ลักษณะ ยักษ์อยู่ในท่ากึ่งนั่ง กึ่งคุกเข่า ใช้ไหล่หรือมือแบกฐาน จุดเด่น เป็นศิลปกรรมเฉพาะของไทยที่ผสมยักษ์กับสิงห์ พญารักษ์ใหญ่ พญารักษ์น้อย ลักษณะสำคัญ หุ่นหลวงแกะจากไม้รัก และลงรักปิดทองและเขียนสี และตกแต่งแบบราชสำนัก หนึ่งในตัวอย่างงานหุ่นหลวงที่งดงามและสมบูรณ์ที่สุด